หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล MakeOver
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล MakeOver สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล MakeOver
ทำไมสาไปยุโรปนานจังเลยเมื่อไหร่จะกลับเนาะตั้งหลายวันแล้วเนอะ
คิดถึงสาเหรอเอ๊ะ
เปล่า คิดถึงของฝากอะฝากซื้อไปตั้งหลายอย่างจะได้อะไรบ้างเนี่ยตื่นเต้นจังเลย
ฮัลโหล กลับมาแล้ว
กลับมาจริงดีใจจังเลยอะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสนุกไหม
เอออากาศที่ยุโรปหนาวไหมอะ
และและและอาหารกินอร่อยไหม
เอ๊ะทำงานหนักป่ะอยู่ที่นู่น
เอ้ย
เหนื่อยนะ
หยุด ทำไมต้องถามพร้อมกันด้วยเนี่ยงงหมดแล้วเอาไปของฝาก
รอนี่แหละ
ช้อปปิ้งจนกระเป๋าแห้งหมดแล้วนะแต่ว่าดูหน้าดิ แห้งกว่ากระเป๋าอีกอะ อุ้ยไหนไหนไหนดูใกล้ๆดิ อุ้ยสาทำไมมันแห้งอย่างเงี้ยขุยขึ้นเต็มหน้าเลยอะ
แห้งจริงด้วยอ่ะนี่แสดงว่ากินน้ำน้อยแล้วก็อากาศหนาวด้วยใช่ไหม
ก็ใช่แล้วก็เอาน้ำอุ่นล้างหน้าด้วย เฮ้ยไม่ได้เลยนะสาเพราะสาเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วแล้วเอาน้ำอุ่นล้างหน้ามันก็ยิ่งแห้งดิ
ทำไงล่ะทีเนี้ย
เฮ้ย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเราว่าแบบนี้นะไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าเรื่องหน้าแห้งเนี่ยง่ายๆมันรักษาได้ไม่ต้องกลัวไปปรึกษาคุณหมอดีกว่านะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คือว่าสาเนี่ยเขาเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วแล้วไปต่างประเทศอากาศหนาวผิวก็ยิ่งแห้งทำไมคนเราถึงผิวแห้งหรือผิวมันหรือผิวธรรมดาที่มันแตกต่างกันเกิดจากอะไรอะ
ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของผิวเนี่ยนะครับ ปัจจัยหลักเลยเนี่ยก็คงจะขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมถ้าเราไปในที่ที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยร่างกายก็จะมีการขับเหงื่อมีการขับไขมันออกมานะครับรูขุมขนก็จะกว้างใหญ่ทีนี้ถ้าเกิดเราไปในประเทศหนาวๆเนี่ยนะครับ กลับมาเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศเนี่ยนะครับผิวเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยแต่บางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ทันกันนะครับก็เลยเกิดเป็นลักษณะของผิวแพ้ง่ายขึ้นในช่วงเขาเรียกว่าเป็นชั่วคราวนะครับก็คืออาจจะมีการแสบมีการแดงมีการลอกแล้วก็คันสิ่งสำคัญเลยก็คือลอกและคันเนี่ยมันมาจากแห้งนะครับ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะมันแห้งไปแล้วอ่ะมันจะมีนวัตกรรมอะไรบ้างไหมคะที่จะช่วยทำให้มันดีขึ้น
อ่าเขาก็จะมีลักษณะของเป็นโปรแกรมนะครับดูแลผิวแพ้ง่ายจะเรียกว่าโปรแกรม Hypoallergenic Treatment นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ใช้ลักษณะของการใช้ตัวยาบางบางชนิดนะครับแล้วก็วิตามินบำรุงเช่นวิตามิน อี นะครับแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับตัวตัวผิวที่แพ้ง่ายอยู่นะครับเราจะมีลักษณะการใช้เครื่องมือนะครับลำแสงพิเศษเนี่ยช่วยในการผลักวิตามินช่วยในการบำรุงทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นลำแสงธรรมชาตินะครับที่เราใช้เป็นลักษณะลำแสงของการฆ่าเชื้อนะครับผลข้างเคียงสำหรับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับเนื่องจากว่ามันออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วทุกอย่างเนี่ย ต้องอยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและในสถาบันที่ได้รับการรับรองเท่านั้น
อ้าวเดี๋ยวขอบคุณคุณหมอก่อนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้